สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกปัญหาน้ำท่วมที่น่านกันค่ะ ที่ดูเหมือนจะมาทุกปีแล้วก็เอ่อรุนแรงขึ้นเรื่อยๆด้วย
ครับผม
เราจะมาดูกันค่ะว่าจากภัยธรรมชาติเนี่ยมันกลายเป็นปัญหาที่เอ่อซับซ้อนเกี่ยวกับระบบไปได้ยังไง
ครับ เราจะใช้ข้อมูลหลาย ๆ ด้านเลยนะครับ ทั้งภูมิศาสตร์ อากาศ การใช้ที่ดิน เรื่องเศรษฐกิจสังคมไปจนถึงนโยบายเลย
ค่ะ เป้าหมายเราก็คืออยากจะขุดให้ถึงรากจริง ๆ ว่าทำไมนะการที่ป่าต้นน้ำหายไปแล้วกลายเป็นไร่ข้าวโพดเนี่ย มันถึงเป็นตัวเร่งสำคัญ แล้วมันไปเกี่ยวกับเรื่องความยากจนเรื่องตลาดยังไงบ้าง
ครับผม ถ้าเริ่มจากธรรมชาติน่านก่อนเลยนะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย เป็นภูเขาสูงชัน แล้วมันก็ลาดลงมาทางใต้
อ๋อ ค่ะ
เวลาฝนตกหนักๆ น้ำมันเลยไหลบ่ามารวมกันเร็วมาก เหมือนเทน้ำลงกรวยเลยครับ เขาเรียกว่าปรากฏการณ์กรวย
อืมทำให้มันแรงอยู่แล้วเป็นทุนเดิม
ใช่ครับ ยิ่งพอมาเจอมรสุมหรือว่าพายุหนักๆ อย่างตอนนั้นมีพายุวิภา หรือบางทีฝนตกหนักมากๆ ที่ต้นน้ำเกิน สองร้อยมิลลิเมตร
โอ้โห เยอะมากนะคะ เกณฑ์เดิมแค่ เจ็ดสิบห้า ก็แย่แล้ว
ครับ แล้วเดี๋ยวนี้เอ่อภาวะโลกร้อนก็เหมือนจะยิ่งทำให้ฝนตกแบบสุดขั้วเนี่ยมันถี่ขึ้นด้วยนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือธรรมชาติก็เสี่ยงอยู่แล้ว แต่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือข้อมูลที่บอกว่าปัจจัยจากมนุษย์เรานี่แหละ ที่มันเหมือนไปขยายปัญหาให้มันใหญ่ขึ้นไปอีก
ครับผม
โดยเฉพาะเรื่องป่าต้นน้ำที่หายไป ตัวเลขเอ่อเห็นว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ย น่านเสียป่าไปถึง หนึ่งจุดสอง ล้านไร่เลยนะคะ
ใช่ครับ เยอะมาก ทั้งทั้งที่ตามกฎหมายเนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่น่านเป็นเขตป่าสงวนเลยนะ
เอ้าเหรอคะ
ครับ แต่สภาพจริงคือมันเสื่อมโทรมไปแล้ว เพราะว่าเอ่อมีการเข้าไปทำเกษตรกันเยอะ
แล้วพอป่าหายไปผลกระทบมันเป็นยังไงคะ
ผลกระทบมันตรงไปตรงมามากเลยครับ ป่าไม้เนี่ยมันเหมือนฟองน้ำพอไม่มีป่า ดินมันก็ซับน้ำชะลอน้ำไม่ได้เหมือนเดิม
อ๋อ
ฝนตกลงมา แทนที่จะค่อยๆซึม มันก็ไหลไปบนหน้าดินเลย แรงเร็ว กลายเป็นน้ำป่าดินถล่ม
ค่ะ แล้วก็พัดดินลงมาด้วย
ถูกต้องครับ พัดตะกอนลงแม่น้ำมหาศาลเลย และที่มาแทนที่ป่าคืออะไร ก็คือไร่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นี่แหละครับ
ข้าวโพดนี่เอง
ครับ มีช่วงหนึ่งน่าสนใจมาก ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ย พื้นที่ปลูกข้าวโพดที่น่านเพิ่มขึ้น สาม เท่าเลยนะครับ เป็นกับเกือบ เก้าแสน ไร่
โอ้โห สามเท่าเลย
ครับ แล้วส่วนใหญ่ก็ไปปลูกกันบนเขาชันๆด้วย ซึ่งจริงๆ มันไม่ควรจะปลูกพืชแบบนี้เลย
การปลูกพืชอย่างเดียวบนที่ชันๆแบบนั้น แน่นอนว่ามันต้องเอ่อทำให้ดินพัง ดินถล่ม ตะกอนก็ไหลลงน้ำไป
ใช่ครับ
แต่ก็น่าคิดนะคะว่าทั้งๆที่ผลกระทบมันก็ดูจะชัดเจน ทำไมเกษตรกรถึงยังเลือกปลูกข้าวโพดล่ะคะ
ครับ
ข้อมูลที่เห็นมาเรื่องเศรษฐกิจก็น่าสนใจ คือเกษตรกรมีหนี้สินกันเยอะ เฉลี่ยครัวเรือนเกษตรกรไทยหนี้ต้อง สี่แสนห้าหมื่นแน่
ครับผม ตัวเลขนี้สูงมาก
ค่ะ แล้วกำไรจากข้าวโพดก็ดูเหมือนจะไม่ได้เยอะมาก ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย บาทต่อไร่เอง หรือว่าเออมันมีปัจจัยอื่นที่มันสำคัญกว่าตัวเลขกำไรค่ะ แบบความง่าย ความเคยชิน หรือว่ามันไม่มีทางเลือกอื่นจริง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ คือมันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องกำไรจริงๆ ข้าวโพดเนี่ยกำไรต่อไร่อาจจะไม่สูงมากก็จริง แต่เอ่อมันเป็นพืชเงินสดที่ค่อนข้างเข้าถึงแหล่งทุนง่ายหน่อย
ๆ อ๋อ กู้ได้ง่ายกว่า
ครับ แล้วก็มีตลาดรับซื้อค่อนข้างแน่นอน แม้ราคาอาจจะถูกกดบ้าง แล้วเกษตรกรก็คุ้นเคยวิธีปลูกมันไม่ได้ซับซ้อนมากนัก
อืม อืม
พอเจอแรงกดดันเรื่องหนี้สิน แล้วทางเลือกอื่นๆ มันอาจจะยังไม่ชัดเจน ข้าวโพดมันก็เลยกลายเป็นเหมือนทางออกเฉพาะหน้าที่ดูเหมือนง่ายที่สุดนะครับ
ค่ะ เข้าใจได้
แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือโครงสร้างของตลาดด้วยนะครับ เกษตรกรเป็นรายย่อยมากๆ ไม่มีอำนาจต่อรองเลย
ค่ะ
ความต้องการข้าวโพดเยอะๆเนี่ย มันมาจากโรงงานอาหารสัตว์ใหญ่ๆ ไม่กี่เจ้าเองครับที่เป็นคนขับเคลื่อนหลัก
แม้ว่าบางทีเขาจะมีนโยบายว่ารับซื้อแบบยั่งยืนหรือตรวจสอบได้อะไรแบบนี้เหรอคะ
ครับ มีนโยบายแบบนั้นออกมา แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ ก็ยังถูกตั้งคำถามอยู่ครับว่ามันมีประสิทธิภาพแค่ไหน มันก็เลยเกิดสิ่งที่เขาเรียกว่าช่องว่างความรับผิดชอบขึ้นมา
ช่องว่างความรับผิดชอบ หมายถึงว่าต้นทุนจริง ๆ ของข้าวโพด โดยเฉพาะต้นทุนทางสิ่งแวดล้อม อย่างดินเสียน้ำเสีย หรือปัญหาน้ำท่วมเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้ถูกคิดรวมในราคาที่บริษัทใหญ่จ่าย แต่เหมือนถูกผลักภาระมาให้สังคม ให้เกษตรกรรายย่อย หรือรัฐแบกไปแทนอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือหัวใจของปัญหาเชิงระบบเลยครับ พอโครงสร้างตลาดมันผลักให้ไปปลูกข้าวโพดบนเขา ผลกระทบมันไม่จบแค่นั้นไงครับ
ค่ะ
มันไหลลงมาข้างล่าง
ครับ
ตะกอนดินมหาศาลที่ไหลลงมาเนี่ย มันก็ไปสะสมอยู่ในแม่น้ำน่าน ลำน้ำสาขาต่างๆ
ทำให้น้ำตื้นขึ้น
ใช่ครับ แม่น้ำที่เคยลึกเคยระบายน้ำได้ดีๆ มันก็ตื้นเขินลงเรื่อยๆ เหมือนคลองตื้นๆเลยครับ รอวันล้นแค่นั้นเอง
อ๋อ
ทีนี้พอฝนตกลงมาเท่าเดิมที่เมื่อก่อนอาจจะไม่ท่วม ตอนนี้ก็ท่วมได้ง่าย ๆ เลย บางทีพวกโครงสร้างริมตลิ่งอะไรต่างๆ ก็อาจจะยิ่งไปขวางทางน้ำซ้ำเติมปัญหาเข้าไปอีก
พอเห็นภาพรวมแบบนี้แล้ว การแก้ปัญหาแบบเดิมๆ ที่ไปเน้นสร้างเขื่อนสร้างคันกั้นน้ำก็ดูจะเป็นการแก้ที่ปลายเหตุจริง ๆ นะคะ ไม่ได้แก้ที่ต้นตอเลย
ครับผม
นี่คงเป็นที่มาของแนวคิดใหม่ๆ อย่างน่านแซนด์บ็อกซ์ที่ได้ยินมาใช่ไหมคะ ที่พยายามจะแก้แบบเอ่อบูรณาการมากขึ้น
ใช่เลยครับ น่านแซนด์บ็อกซ์ก็คือความพยายามของหลาย ๆ ฝ่ายนะครับ ทั้งรัฐ เอกชน ประชาสังคม ที่จะมาแก้ที่ต้นตอกันโดยมองทั้งระบบนิเวศ เศรษฐกิจไปพร้อม ๆ กันเลย
ค่ะ แล้วเขาทำยังไงอะคะ
แนวคิดหลัก ๆ คือเหมือนจัดโซนการใช้ที่ดินในเขตป่าสงวนกันใหม่ ตั้งเป้าว่าจะฟื้นฟูป่าให้ได้สัก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่
อืม ฟื้นฟูป่าเป็นหลัก
ครับ ส่วนที่เหลืออีกประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็ส่งเสริมให้ทำพวกวนเกษตรเกษตรผสมผสานที่มีไม้ยืนต้นด้วย แล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ก็หาพืชเศรษฐกิจทางเลือกอื่น ๆ ที่มันยั่งยืนกว่าข้าวโพด เช่นกาแฟหรือพวกพืชสมุนไพรอะไรแบบนี้ครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะดูเหมือนพยายามจะสร้างทางเลือกจริง ๆ ให้เกษตรกร ไม่ใช่แค่ไปห้ามปลูกข้าวโพดอย่างเดียว แต่ต้องทำให้ทางเลือกใหม่ๆ พวกวนเกษตรพืชสมุนไพรเนี่ย มันสร้างรายได้ที่มั่นคง แล้วก็ดีกว่าข้าวโพดให้ได้จริงๆ
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้คงเป็นความท้าทายสำคัญเลยใช่ไหมคะว่าจะทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงในทางปฏิบัติยังไง
แน่นอนครับ นั่นคือความท้าทายใหญ่เลย สรุปแล้วปัญหาน้ำท่วมน่านเนี่ย มันจึงซับซ้อนกว่าแค่เรื่องดินฟ้าอากาศธรรมดาธรรมดา
ค่ะ
มันคือภาพสะท้อนความสัมพันธ์ที่มันเอ่อค่อนข้างเปราะบาง ระหว่างคนกับระบบนิเวศ ที่มันถูกเร่งให้พังเร็วขึ้น จากการเสียป่าไปปลูกพืชเชิงเดี่ยวอย่างข้าวโพด
ซึ่งทั้งหมดก็ถูกขับเคลื่อนด้วยแรงกดดันทางเศรษฐกิจ โครงสร้างตลาดที่อาจจะไม่ค่อยเป็นธรรม
ครับ แล้วผลสุดท้ายก็คือดินเสื่อม แม่น้ำตื้น น้ำท่วมหนักขึ้น
ดังนั้นคำถามสำคัญที่เราคงต้องคิดกันต่อก็คือชะตากรรมของน่านจริง ๆ แล้ว อาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าปีนั้นๆ ฝนจะตกมากตกน้อยแค่ไหนเท่านั้น
ครับผม
แต่อยู่ที่ว่าสังคมไทยโดยรวมจะสามารถช่วยกันสร้างสมดุลใหม่ ระหว่างวิถีชีวิตของผู้คน กับการฟื้นฟูระบบนิเวศที่มันเอ่อเสื่อมโทรมไปแล้วให้กลับคืนมาได้หรือเปล่า
และคำถามที่อาจจะท้าทายยิ่งกว่านั้นอีกนะครับ ก็คือ โครงการอย่างน่านแซนด์บ็อกซ์ที่พยายามจะใช้กลไกตลาด ใช้เครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์ มาแก้ปัญหาที่ส่วนหนึ่งมันก็เกิดจากตลาดเองเนี่ย
ค่ะ
มันจะสามารถเปลี่ยนเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจ จากที่เคยมุ่งไปสู่การทำลายป่า ให้กลายเป็นเครื่องยนต์ของการฟื้นฟูป่าได้จริง ๆ แล้วก็ยั่งยืนหรือเปล่า อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่เราต้องติดตาม แล้วก็หาคำตอบไปด้วยกันต่อไปครับ